สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม Sir Uric เช่นเคยนะครับ part ที่แล้วก็ยาวไปหน่อยนะ แบ่งออกเป็นสี่ part เลยทีเดียวนะฮะ ครั้งนี้ก็จะให้ยาวๆไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วค่อยตัดๆเอาเนาะ อ่า ตอนนี้ผมก็พร้อมละ ผมอยู่ที่เกาะที่หนึ่งนะตอนนี้ ผมพร้อมแล้วนะฮะ แต่คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นัก แต่ว่าก็พร้อมในระดับหนึ่ง พร้อมที่จะโจมตีนะฮะ จะโจมตีฝั่งไหนก็ได้หมดนะฮะ คนก็ไม่มีเนาะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ลุยแต่เช้าเลยแล้วกัน ตอนนี้คนมาพร้อมยัง อ๋อ พร้อมเรียบร้อยครับ น่าจะมีแค่สองกองแหละ ฝั่งนู้นน่าจะสามนะฮะ ผมว่าผมจำผิดป่าวะ จำผิดเกาะแน่เลยนะ เดี๋ยวผมดูขอสำรวจก่อนนิดนึงแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปพรุ่งนี้เช้า แต่วันนี้ก็มาแล้วล่ะ อืม จำไม่ได้ว่าฝั่งไหนอะ ไปเลยไหม ไปเลยนะฮะ ยังไงก็ตีฝ่ากำแพงไปได้อยู่ดีนะครับ โอ้ มีสามกองอัศวิน ถึงจะไม่ได้โจมตี ประตูสำเร็จ คือเป็นประตูหน้าผา เราก็สามารถที่จะพังประตูหน้าผาได้นะครับ ถึงไม่ใช่ท่าเรือ อ่า ถึงไม่ใช่เรือ แต่ผมว่าท่าเรือแหละฝั่งนี้ ผมว่าผมจำไม่ผิดหรอก ไม่ใช่อะไรครับ เอา อัดเสร็จก็ออกไป แล้วก็จำไม่ได้ว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหน <laughs> อ่า สรุปว่าผมถูกนะครับ ถูกนะฮะ มาถูกทางแล้ว อือหือ อยู่ไกลเกินไปป่ะ ตื่นพอดีนะฮะ เดี๋ยวถอยๆก่อน แอบดูเธออยู่นะจ๊ะ มาแล้วเว้ย อ่า ตรูก็มาเหมือนกัน เจอกันหน่อย เอ้า มาตัวเดียว <laughs> ในเวลาลุยนะฮะ ตอนนี้เรามีบัฟแล้วไง อ่า เราพร้อมแล้วนะครับ ดูอยู่นิ่งๆก็พอแล้ว ไม่ต้องเข้าไปใกล้มากนะฮะ ดูว่าใครโดนหรือเปล่า โดนแล้วก็ช่วยนั่น เอาโดนไปเนี่ย โดนไปสอง ยังไง จึ๊บจึ๊บ โอเค อ่า อย่าเข้าไปเยอะเดี๋ยวโดนเองนะครับ <laughs> เข้าไปเยอะโดนเองนะครับ ตอนนี้เหรียญยังเต็มอยู่ อ่า ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ นี่แหละครับ ไม่ยากอย่างที่คิดเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ สร้างประภาคารก่อนเลย อืม เราสร้างได้เลเวลสอง เราก็สร้างเลเวลสองไปเลยนะครับ ไม่ต้องซีนะ อันนี้ไม่พอไม่เป็นไร กลับไปก่อน ไปดูซิว่ามันจะโจมตีเรารุนแรงขนาดไหนนะ โอเค เจอกันที่บ้านครับ ถึงบ้านแล้ว ดูเงียบๆเนาะ มีอะไรปะครับเนี่ย ไม่น่ามีอะไรเดี๋ยวเสริมด้วยพลธนูไปก่อน ได้เยอะอยู่เมื่อกี้ ดูซิ อันนี้เหรียญ เอาไม่ได้เหรอ เช้าแล้ว เอาได้แล้ว เฮ้ย เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นปะเนี่ย อย่าบอกว่าไม่เกิดอะไรเลย อ๋อ เกิดอยู่นะฮะ แต่กำแพงฝั่งนี้ก็ แน่นหนาไม่ใช่เล่นนะครับ ผมได้ท่าเรือแล้วใช่ไหม ทีนี้ผมได้คนหรืออะไรครบหรือยังเดี๋ยวผมดูก่อน ผม เหลืออะไรวะเนี่ย น่าจะเป็น อ่า อะไรล่ะเขาเรียกว่า คนนะฮะ คนนะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมก็ ไม่น่าจะมีเพชรเพียงพอหรอก นะฮะ คิดว่านะ มันไม่น่าจะพอ เดี๋ยวผมไปดูที่ท่าเรือก่อนนะฮะ ว่าจะเอาเพชรออกมาได้สักสองเพชรไหม หรือยังไง ผมคิดว่าผมเอามาใช้หมดแล้วล่ะเพชรนะ หรือ โอเค เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา เห็นแล้วอยากจะพุ่งอะ เห็นอยากจะพุ่งนะฮะ พุ่งใส่นะ หาเงินหาอะไร ติดนิสัยนะครับ ในช่วงที่ไม่มีเงินนี่ลำบากเหลือเกินนะครับ เอ่อ ไม่มีผู้เฝ้าสมบัติโผล่มาแสดงว่า มันก็ไม่มีเพชรนั่นเองนะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะเอาได้ เดี๋ยวมีโอกาสค่อยกลับมาเอาแล้วกันเนาะ เป็นว่า ตอนนี้ก็ มีเวลาก็สร้างเรือเราทำลายประตูนู้นเสียใช่ไหม เรากลับมาต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็มี มีท่าเรือแล้ว แล้วค่อยกลับมาแล้วกันเนาะ เกาะที่สองนั้นเราขาดอะไรไปหรือเปล่า เกาะที่สองนั้นก็ครบนะฮะ ขาดแต่ท่าเรืออย่างเดียวนะครับ ส่วนหนึ่งก็ครบนะฮะ เราจำเป็นต้องไปไหม ผมว่าจำเป็นต้องไปนะ จำเป็นต้องไปสร้างท่าเรือไว้นะครับ เวลาเรากลับมา ยังไงเราต้องกลับมาทำลายประตูอยู่แล้วใช่ปะล่ะ พอได้อัปเกรดหมดสุดท้ายแล้วก็ไล่ทำลายไปเรื่อยนะครับ ช่วงปลายเราค่อยไปค่อยๆประณีตพิถีพิถันในการเข้าโจมตีแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ เอาเน้นพวกนี้ไปก่อนนะ เผลอไปเผลอมาจะค่ำแล้วนะครับ คนของข้าศึกพวกฝั่งข้าศึกก็ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ไม่เป็นไร เราก็อยู่ดูแลเขาจนกว่า อ่า เรือจะเสร็จนะครับ อ่า เรือเพิ่งได้ไม่ถึงครึ่ง เดี๋ยวผมเฝ้าดูก่อนนะฮะว่ายังไงเนาะ โอ้ มันมาแล้วว่ะ แล้วโลโลโล โอ้โห นิดเดียว ไมโลผม อืม ไมโลไปอีกแล้ว อะไรวะ มันเอาซากเรือผมไปหมดเลยอะ เฮ้ย อืม อุตส่าห์ทะนุถนอมไมโลนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะโดนจนได้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ผมพอได้อัปเกรดสถานผมจะกลับมาไมโลนะ กลับมาไมโลคืนนะครับ มันต้องการ ทำร้าย คนใกล้ชิดเรามากกว่านะฮะ พวกโดยเฉพาะน้องหมาเนี่ยมัน มันชอบอะไรนักหนาก็ไม่เข้าใจนะฮะ เห็นผมเห็นมันเอาไปทุกทีเลยนะครับ เอาไปทุกครั้งเลยนะ ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะบางที <laughs> แต่ครั้งนี้เราเข้าโจมตีไม่ได้ว่าเราไม่มีระเบิดนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เอาฝากไมโลไว้ที่นี่แหละ เดี๋ยวค่อยกลับเอานะครับ โอเค ตอนนี้เรือก็เสร็จแล้ว ผมก็จะเอาคนขึ้นเรือเลยนะฮะ คนขึ้นเรือเลย เพราะว่าเราจะเดินทางไปเกาะที่สองกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลามากมายนะ นี่ก็ขึ้นเรือเลยนะครับ ใครว่างอยู่ก็ ขึ้นมาได้เลยตอนนี้ ผมว่าจะเอาเงินนิดหน่อยแล้วก็เดินทางไปเลยนะฮะ คงถึง เกาะที่สองพรุ่งนี้เช้า อืม พลธนูไม่ครบนะฮะ ขาดสอง จะเอาไปไหม ผมว่าไม่เอาไปละ ไป ไปเลย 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 อ่า โอเค อยู่เกาะนี้กี่วันไม่แน่ใจ อ่ารวมๆแล้วก็สามสิบสามวัน เอ๊ะ ทำไมผมครั้งที่แล้วก็สอง สองสิบสอง นี่สามสาม เออ มันดีเว้ย อ่า ผมไปเกาะที่สองนะ เพื่อที่จะทลาย ถ้ำมันแล้วก็ เอ่อ ตรงท่าเรือนะฮะ แล้วก็สร้างเรือเสร็จก็ค่อยเดินทางกันนะครับ อืม มันมีอะไรให้ทำมากมายนะ มันมีอะไรให้ทำไหม อ๋อ อัศวินเละนะครับ อัศวิน ที่นี่เละ โอเค อัศวินพร้อม กำแพงตรงนี้ถึงขั้นไหนแล้ววะ อ่า เป็นหินแล้ว อีกขั้นหนึ่งก็ได้ครับ อุ้ย เงินหมดพอดี <laughs> สำหรับวันนี้ก็ถือว่าพร้อมแล้วนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็ออกโจมตีแต่เช้าเลย เงินทองอะไรก็มีแล้วล่ะ แต่ทีนี้ผมให้คนไปตัดไม้อยู่ไม่รู้ว่ากลับมากี่คน <laughs> โดนนะครับ กลับมาได้ไม่ กี่คนเอง แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปช่วยทีหลังนะฮะ นี่คงหมดแล้ว โอเค จัดเต็มจัดหนักนะครับ มีเท่าไหร่ ขนไปให้หมดนะครับ น่าจะประมาณ สี่นี่แหละ สี่ก็พอละ เรือผมก็สร้างไว้ในระดับหนึ่งแหละ โอเค ผมไป รอที่หน้าถ้ำดีกว่านะฮะ มาถึงแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะ กลางคันหรือเปล่า สอง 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 อืม ใกล้ไปมั้ง ไม่เป็นไร แอบดูอยู่ในป่าแล้วกันนะ ถ้างั้น อือหือ พอดีเลยนะครับ คงเจอกันกลางทางอ่ะ มันก็ไกลอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมาสี่กองพร้อมแล้วนะฮะ เจอกันนะครับ <laughs> อ่า ผมเก็บหนึ่ง เก็บหนึ่ง เก็บหนึ่ง เก็บสองอ่ะ โอเค โอเค ไหวไหม อ๋อ เป็นไงล่ะ ผมไปเอาเงินกองไว้ให้อัศวินผมเซฟก่อน จะได้มีชีวิตยืนยาวนะฮะ อันเดียว โอเค ยืนดูอยู่นิ่งแล้วกันนะทีนี้ อย่างไวฮะ <laughs> สุดยอดอะ มีบัฟด้วยนะฮะ มีคนด้วย คนเยอะด้วยนะครับ สุดๆนะฮะ บอกเลย ผมจะยังไม่สร้างประตูวาร์ปนะ เพราะว่า น้อยอยู่นะ จะสร้างแค่อาคาร ตอนนี้เราก็จะสร้างเรือ แล้วก็เดินทางไปเกาะที่สามกันเลยนะครับ โอเค กลับไปดูมันก่อนว่าจะมีการโจมตีหนักแค่ไหนนะฮะ มาถึงเมืองแล้วนะ แทบดูไม่ออกว่าถึงเมืองนะ เพราะว่ามันมืดจริง แล้วทำไมพวกนี้ไม่จุดไฟผมก็ไม่แน่ใจนะ มันมืดสุดๆเลยนะ อ่า เช้าพอดีเลย ก็ไม่มีใครสูญเสียอะไรมากมายนะ เห็นเท่าที่เห็นนี่ก็ ทุกคนปลอดภัยดีนะครับ ไปดูซิว่าฝั่งนี้มีอะไรเสียหายไหม ก็มีบ้างเล็กน้อยนะ ไม่รู้ว่าใครโดนบ้างนะครับ แต่ก็ ก็ถือว่าเมืองอยู่ดีอะ กำแพงอะไรก็ยังอยู่ดี อัศวินก็อยู่ครบนะครับ อืม อ่า เราไปเน้นเรื่องการสร้างเรือดีกว่า ตอนนี้ การป้องกันเนี่ยมันก็ถือว่าดีแล้วนะครับ สร้างเรือให้เสร็จแล้วก็เดินทางไปกันเนาะ เออ เกาะที่สามกัน เรือสร้างเสร็จเรียบร้อย เอาลงเลย ตอนนี้ผมก็ถือว่าพร้อมที่จะออกเรือแล้วล่ะ ผมเอาคนขึ้นเรือเลยแล้วกันเนาะ พรุ่งนี้เช้าก็หรือไม่ก็คืนนี้เลยนะ ออกเรือกันเลยนะฮะ เดี๋ยวคนขึ้นเรือก่อน อืม ก็เริ่มมาแล้ว มีกองอัศวินมาด้วยกันกี่กอง สามกอง ธนูแล้วก็ช่างนะครับ เราเอาไปได้แค่สามกองในแต่ละครั้งนะฮะ แต่เราสามารถเอาไปเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรมาเพิ่มแล้ว ผมเดินทางเลยแล้วกันเนาะ ว่าเงินเยอะอยู่ อ่า โอเค พร้อมแล้ว รอคน ได้แค่คนเดียวนี่แหละ หน้าคนนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำ อ่า คอกสัตว์นะฮะ เกษตรนะ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ อืม ไปเกาะที่สามกันเนาะ เกาะที่สามดินแดนแห่งหมีนะฮะ อ่า ขึ้นเกาะที่สามเรียบร้อย ผมก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้แหละนะฮะ ค่อยมาต่อกันใน part หน้าสำหรับเกาะที่สามนะ เดี๋ยวผมไปดูเมืองก่อนแล้วกัน โอ้โห ฉากหลังก็เป็นเมือง เป็นเมืองมีสะพาน เป็นป้อมปราการ เป็นเมืองนะ ดีนะ เหมือนเมืองเก่าอ่ะ สวยงามดีนะครับ อ่า ผมสร้างเมืองไว้ก่อน เอาให้ถึงเลเวลสามแล้วกัน อ่า สร้างช่างหนึ่งแล้วก็ธนูหนึ่ง ช่วงแรกเนี่ยมันจะอัปเกรดเร็วมาก ในวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะอัปเกรดไปถึงเลเวลสามได้เลยนะครับ ถ้าเรามีเงินนะนะ เนี่ยก็เลเวลสองแล้ว ก็ประมาณบ่ายๆก็สามารถที่จะได้เลเวลสามนะครับ ผมก็ไปเน้นซ่อมสร้างแล้ว แล้วค่อยเอามาขยายอาณาเขตต่อ น่าจะวันนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะมาเริ่มการสำรวจกันนะ สำรวจโน่นนี่นั่นกันนะครับ มันไม่มีอะไรมากมาย ฝั่งนี้ก็เป็นติดคนไม้ไหม้ก็สามารถขยายได้นะฮะ แล้วฝั่งนี้ก็โอเค ดูซิว่าได้ยัง จะเที่ยงละ อ่า ได้ละ อ่า ตังหมดพอดีนะครับ เหลือแค่สองเหรียญ เอาเป็นธนูเพิ่ม ไม่รู้คนมาจากไหนมากมาย ตอนนี้ได้กำแพงได้อะไรฟรีมาแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นการขยายอาณาเขตนะฮะ สำหรับพรุ่งนี้เราก็จะขยายอาณาเขตกันนะ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็เพียงพอแต่เพียงแค่นี้แหละนะ ค่อยมาต่อกันใหม่นะครับ เดี๋ยวจะยาวซะเกินไปนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงพอเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะ สำหรับทุกการรับชมนะฮะ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะ สำหรับทุกการติดตามนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ